สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอ เพลงที่ใช้ในการทำกิจกรรมสันทนาการกับ กิจกรรมที่ใช้ในการสันทนาการ ส่วนเพลงที่ใช้ในการสันทนาการก็คือเพลงน้องชื่ออะไร ส่วนกิจกรรมที่ใช้ก็คือเกมชี้อวัยวะครับ ไปดูได้เลยครับ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
นิกน้องชื่อนิกชอบทำได้อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำได้อย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อตี
น้องชื่อ
ตี
ชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
จอย
น้องชื่อชอบทำได้ ชอบทำได้ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ตา
น้องชื่อชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำได้อย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
การ
น้องชื่อชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้ำ
น้องชื่อชอบทำได้
อย่างนี้
ชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
มีน
น้องชื่อ
มีน
ชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
นี่นะครับก็คือเพลงที่เราใช้สันทนาการนะครับ เดี๋ยวก็จะไปกิจกรรมกันต่อครับ โดยเกมที่พวกเราจะใช้นะครับก็คือเกมชี้อวัยวะนะครับ โดยทำการแบ่งกลุ่มออกเป็น 3 กลุ่ม โดยกลุ่มละ 2 คนก็คือเป็นคู่นั่นเอง แล้วก็จะให้บอกตัวพยัญชนะต้นที่ใช้เรียกอวัยวะ เช่นขอไข่ก็แขน พวกทอทหารก็เท้าอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลย ฝั่ง A เริ่มก่อน A ยกมือก่อนเอา A ยกมือ A นำ B ยกมือ โอเค ฝั่ง A เริ่มก่อนนะครับ พยัญชนะเริ่มต้นด้วยหอหีบ หนึ่ง สอง สาม
ผม
สาม
หัวค่ะ หูค่ะ หัวเข่าค่ะ
เอาอีกทีครับ ดังๆ
หัวค่ะ หูค่ะ หัวเข่าค่ะ
โอเคค่ะ พยัญชนะที่สอง จะใช้ขอไข่ในการชี้อวัยวะนะครับ B เริ่ม
แขนค่ะ
ดังๆค่ะ
แขนค่ะ
ดังๆ
ขาค่ะ ขาค่ะ
ซ้ำค่ะ เอาอะไรอยู่
ข้อศอก
ดังๆโอเคค่ะ
ข้อศอกค่ะ
นี่ก็คือเกมชี้อวัยวะของเรานะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ